สรุปให้พอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะ สำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มิ้นจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่า จริงๆแล้วเจ้านายต้องการอะไรจากเรา คุณรู้ไหมคะว่าหัวหน้าคาดหวังสิ่งใดจากตัวคุณ และเข้าใจถึงสิ่งนั้นอย่างถ่องแท้หรือเปล่า หนังสือเล่มนี้นะคะจะอาสาช่วยไขรหัส ถอดสัญญาณความต้องการของคนเป็นเจ้านาย ซึ่งหลายครั้งเขาไม่ได้สื่อสารออกมาให้เราเข้าใจอย่างตรงไปตรงมา โดยคุณฮิเดฮิโกะฮามาดะ วิทยากรฝึกอบรมด้านการจัดการและการสื่อสาร ได้รวบรวมเทคนิคที่ทุกคนสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงค่ะ เหมาะสำหรับทุกๆคนโดยเฉพาะลูกน้องที่กำลังอยากแก้ปัญหาความน่าอึดอัดใจ และถือเป็นการพัฒนาศักยภาพในการทำงานของตัวเองนะคะ รวมถึงสร้างทักษะการบริหาร และประคับประคองความสัมพันธ์ในองค์กร ซึ่งถือเป็นอาวุธสำคัญสำหรับบุคลากรที่ต้องการจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำขององค์กรต่อไปค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะมีอยู่สี่บทด้วยกันค่ะ เนื้อหาในบทที่หนึ่งจะเกี่ยวข้องกับโฮเรนสุ หมายถึงการรู้จักรายงานความคืบหน้าของการทำงานให้หัวหน้าได้ทราบ โดยที่ไม่ต้องให้หัวหน้าเป็นฝ่ายถาม และรู้จักเวลาที่ควรรายงานด้วยค่ะ เผื่อว่าจะนำข้อมูลไปใช้ในการประชุมได้ทัน แม้ว่ามันจะดูเป็นเรื่องที่เสียเวลานะคะ แต่ก็ถือว่าทำให้เรามีโอกาสได้รับผลการประเมินในทางที่ดีค่ะ รวมถึงนะคะ อยากให้พูดรายงานหัวหน้าตามความเป็นจริง โดยไม่มีความเห็นส่วนตัวมาปะปน มันอาจจะจริงอยู่ที่บางครั้งเราต้องรายงานผลกระทบในทางลบที่เกิดขึ้น ซึ่งเราเป็นผู้รับผิดชอบหลัก การบอกอะไรไปตรงๆนะคะ อาจทำให้เราถูกตำหนิได้ แต่เราต้องเสนอแนวทางแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นด้วย แล้วกล่าวขอโทษเป็นการปิดท้ายค่ะ เพราะบางครั้งปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย หากเรามัวแต่ปกปิดความผิด นานวันเข้ามันก็อาจจะส่งผลร้ายแรงเกินกว่าเราจะแก้ไขได้ค่ะ วันเวลาแห่งการทำงานก็ขาดประสิทธิภาพและหมดไปกับความหวาดระแวงความผิดของตัวเอง เนื้อหาในบทที่สอง การวางตัวเป็นผู้ใหญ่เพื่อให้เป็นที่ยอมรับขององค์กร บทนี้จะพูดถึงการวางตัวในที่ทำงานในประเด็นที่เราอาจจะรู้อยู่แล้วค่ะ เพียงแต่ความเครียดความกดดันในที่ทำงานอาจทำให้เราน็อตหลุดไปได้เนาะ ซึ่งมีอยู่หลายประเด็นค่ะ ทั้งเรื่องรู้จักสบตากับผู้พูด พูดให้ชัดถ้อยชัดคำเพื่อแสดงถึงความมั่นใจ รู้จักฟังให้จบก่อนแล้วค่อยพูดแทรก ถ้ารีบจริงๆเพราะต้องไปประชุมหรือพบลูกค้า ก็ขอให้บอกเหตุผลคู่สนทนาไปตามจริงค่ะ รู้จักการใช้คำพูด เราจะไม่ใช้คำพูดว่าแต่ในการยกเหตุผล เราจะใช้คำอื่นแทน เพราะคำว่าแต่สร้างความรู้สึกปฏิเสธกับคู่สนทนาได้ค่ะ หัวหน้านะคะมักจะพูดติดปากว่าอยากให้คิดเยอะๆ ไม่ได้หมายความว่าให้เราคิดอะไรให้มากๆ แต่หมายถึงอยากให้เราตอบในสิ่งที่หัวหน้าคาดหวัง หรือถ้าหากจำเป็นต้องตอบเป็นอย่างอื่นนะคะ ก็ต้องรู้จักปฏิเสธเช่นกัน รวมไปถึงการแต่งกายที่เหมาะสม จัดโต๊ะทำงานให้เรียบร้อย ก็ถือว่าเป็นการการันตีถึงประสิทธิภาพการทำงานของเราด้วยเช่นกันค่ะ หัวหน้าเขาจะได้ไม่ต้องเป็นกังวลว่างานของเราจะล่าช้าไม่เป็นระบบระเบียบหรือเปล่า อีกเรื่องหนึ่งที่หัวหน้ามักเป็นกังวลเช่นกันนะคะ คือเรื่องของการที่คาดหวังว่าลูกน้องต้องเก่งขึ้นหลังจากถูกตำหนิ ลูกน้องเนี่ยแค่เพียงแสดงความตั้งใจฟังคำตักเตือนยอมรับความผิดพลาด ขอบคุณในคำชี้แนะ เพียงเท่านี้หัวหน้าก็จะได้ไม่คาใจอีกค่ะ และหัวหน้าเองก็อยากให้เข้าใจจากการพูดเพียงครั้งเดียว ถ้าลูกน้องไม่เข้าใจตรงส่วนไหนก็ขอให้รีบพูดคุยให้เข้าใจซึ่งกันและกัน เนื้อหาในบทที่สามนะคะ พูดถึงพลังในการทำงาน รู้จักทำงานได้ด้วยตัวเองเพื่อผลประเมินที่สูงขึ้น ในประเด็นนี้นะคะ หัวหน้ามักจะมีความคาดหวังว่าลูกน้องอาสาเสนอตัวทำงานเอง โดยไม่ต้องให้ไล่ชี้ตัว แม้งานจะยากท้าทายความสามารถของเรา แต่เราก็สามารถบอกกับหัวหน้าได้ว่าเราเนี่ยยินดีที่จะทำงานนี้ แต่ขอให้หัวหน้าช่วยชี้แนะให้คำปรึกษาหน่อยได้ไหม เพื่อสร้างความประทับใจและเป็นคนสำคัญในสายตาของหัวหน้าค่ะ คุณก็ควรรู้จักทำผลงานออกมาให้ดี โดยเป็นงานที่วัดผลเป็นตัวเลขได้ รู้จักชี้แจงแนวคิดในการทำงาน ไม่ใช่เอาแต่อ้างว่าทำไม่ได้ อยากให้ทำงานทันทีที่มอบคำสั่งไปแล้ว รวมทั้งอยากให้รู้จักการวางแผนก่อนเริ่มทำงานค่ะ ส่วนเนื้อหาในบทสุดท้ายจะพูดถึงพลังแห่งการเติบโตค่ะ เพื่อเป็นความหวังให้กับองค์กร เรานะคะมักจะได้ยินหัวหน้าพูดว่าอยากให้ลูกน้องมีวิสัยทัศน์มากขึ้น ในที่เนี้ยเขาหมายถึงว่าอยากให้ลูกน้องเข้าใจความต้องการของหัวหน้าบ้างค่ะ เพราะหัวหน้ามีงานที่ต้องทำเยอะมาก ซึ่งวิธีที่ง่ายที่สุดที่เราจะเข้าใจหัวหน้านะคะ ก็คือช่วยหัวหน้าทำงาน แต่นั่นหมายถึงว่าเราต้องทำงานของเราดีแล้ว สำเร็จลุล่วงแล้ว จนเป็นที่ไว้วางใจของหัวหน้า โดยเฉพาะงานที่จัดตารางทำงานของคนในทีม การต่อรองภายในทีม สอนงานลูกน้องเป็นต้นนะคะ โดยเป็นการทำงานที่เป็นไปด้วยความทะเยอทะยาน เพื่อการเป็นหัวหน้าทีมในภายภาคหน้า หรือไม่ก็ถ้าไม่อยากเป็นหัวหน้า คุณก็ต้องเป็นลูกน้องมืออาชีพ ลูกน้องมืออาชีพคือทำงานได้เอง คิดได้เอง มีความสามารถสูงในสายงานตน แก้ปัญหาได้ดี มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น และเป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมงานค่ะ คนลักษณะเก่งพอที่จะออกจากงานไปทำอาชีพอิสระได้เอง คนแบบนี้ค่ะที่หัวหน้าขาดไม่ได้ จบไปแล้วนะคะสำหรับจริงๆแล้วหัวหน้าต้องการอะไรจากเรา หนังสือเล่มนี้นะคะเป็นหนังสือที่อ่านง่ายและจบเป็นบทๆค่ะ เหมาะกับพนักงานบริษัททั้งตำแหน่งหัวหน้าและลูกน้องเลยค่ะ ที่อาจจะมีปัญหากัน ให้ลองอ่านดูว่าจริงๆแล้วเราอาจจะสื่อสารอะไรไม่ตรงกันหรือเปล่า หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้ พบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย